ส่วนมากทุกคนจะเห็นนุกร้องเพลงลูกทุ่ง แต่ว่า วันนี้ นุกต้องมาร้องเพลงสตริง ซึ่งที่พี่ๆขอมาแต่ว่า นุกก็ ยังยังจำเนื้อไม่ได้หรอกแต่ว่า
ที่จริงก็ไม่อยากจะบอกใครหรอกครับแต่ตอนนี้จอมันดับ
ครับ จอมันดับครับ ก็จริงๆแล้วเปิดมาตลอดพอพอจะถึงเพลงจอดับ จริงๆแล้วนุกนุกร้องท่อนฮุกได้แต่ว่าท่อนท่อนแรกๆช่วงนี้นุกก็ไปงานกับปายตลอดเนาะแล้วแล้วแล้วนุกร้องเพลงลูกทุ่งเงี้ยนุกก็ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยที่จะมีเวลาแกะเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แต่ว่านุกก็ ที่นุกแกะเอ้ยแต่นุกก็แกะมาอยู่นะ ก็พอที่จะร้องได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเนื้อก่อนนะ รอเนื้อก่อน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันร้องมาเป็นสิบเพลงไม่ดับมาดับเพลงกำลังจะขึ้นเนี่ย ร้องได้ไหม จำไม่ได้นะ คอไปก่อนคอไปก่อนคอไปก่อน ไม่เป็นไร นุกจะเปิดเนื้ออ่าน
เรียววาไรตี้
เลียวไหมล่ะ โอเคมา
หนึ่งผลงานเพลงครับ เพื่อนสนิท
เพื่อนคนหนึ่งแอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้นอยู่ภายใน ก็ไม่เคยเปิดเผยไป ด้วยกลัวจะเสียใจและเสียเธอ ปิดบังอยู่ตั้งนานและมันอาจอั้นใจ แค่เราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหว กับสบตากับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันก็แสนไกล ยิ่งจะเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ
หากเป็นใครไม่ใช่เธอ